สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับเราเจ็ดจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งระบบน้ำในสวนนะครับก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักครับอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับอ้าย
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
อ่าผม บ่าววันครับทุ่งนาสำบายใจเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่า
มีเบอร์โทรมี เฟซบุ๊ก บ่ครับอ้าย
ไอ้ เฟซบุ๊กกะทุ่งนาสำบายใจเลยครับง่ายๆเลยครับเอ่อชื่อเดียวกับสวนเนาะครับเนาะเอ่อเบอร์โทรกะศูนย์เก้าสี่สามหกสองสามห้าสี่หกครับผม
พิมพ์เข้าไปครับ ครับคลิปนี้ผมจะมาเจาะมามาขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องเล่าระบบน้ำครับไปเป็นระบบน้ำของโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ
ครับเป็นโซลาร์เซลล์สองระบบครับ
สองระบบ
อ่าคันว่าเฮ็ดในสวนนี่แนะนำให้เป็นสองระบบ
ครับ
เพราะว่าบางที่แดดบ่มีแดดบ่มีเราใช้ระบบไฟฟ้าเอาครับ
อืม ผมมีทั้งไฟมีทั้ง
แม่นครับผม
ไอ้แสงอาทิตย์
แม่น
โอ้
ของผมก็จะเป็นของไอ้อันนี้เนี่ยของเว้ายี่ห้อเพิ่นได้อยู่เนาะ
ครับผมได้ครับ
ของโจไดครับ ผมใส่โจไดสองระบบ
ครับ ตัวใดมันดีเขาก็แชร์สู่พี่น้องเขาฟัง
อ่า AC DC ถือว่าไอ้การบริการของศูนย์เพิ่นก็โอเคอยู่ครับ
ครับ
ส่งซ่อมส่งหยังหม้องหั้นก็เร็ว
อืม ครับ
บ่ได้เสียเงินพอบาทส่งซ่อมหม้องหั้นรอบแรก
ครับ
เปลี่ยนแผงใหม่ก็ถ้าถ้ามันจ่ายเงินก็สิประมาณ สี่พัน กว่า
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เสียเพิ่นว่ารอบแรกเพิ่นเพิ่นเพิ่นซ่อมให้ฟรีเลย
ครับ
อ่า
ก็มีโซลาร์เซลล์จักแผงครับอ้ายอยู่นะ
ใช้สี่แผงครับ
สี่แผง
สี่แผงเป็นปั๊มหนึ่งแรง
ครับ คือเพิ่นมาติดตั้งให้ทั้งเบิดเลยบ่ครับ
เป็นช่างครับทั้งช่างเพิ่นมาติดตั้งให้
โอ้ช่างเพิ่นมาติดตั้งให้
เฮารู้จักช่างบัดนี้ช่างก็ช่วงนั้นเป็นได้ราคาพิเศษแหน่เพิ่นเพิ่นช่วงช่างเพิ่นโปรโมตตัวเพิ่นื
ครับ อ ม
ก็ได้อยู่ราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
สี่แผงสองระบบเลยเนาะครับนี่
สี่แผงแม่นแม่น
โอ้
เพราะว่าโทรไปเช็คแล้วก็มันตกอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน
ครับคือรวมทั้งใดแม่นบ่ครับ
แม่นรวมถึงปั๊มถึงอันนี้เลยครับ
รวมทั้งปั๊มทั้งหยังคือพร้อมใช้งาน
แม่น
ครับอืม
เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นโปรโมต
ครับ
โปรโมตทีมงานเพิ่นเพิ่นก็ได้ให้ราคา สามหมื่นห้าพัน
ครับ
ก็พอดีซื้อซื้อแค่ท่อให้เพิ่นแค่ท่อลงใส่สองนิ้ว
ครับ
สิบเซน
บาดาลนี่เขาเจาะไว้ให้เพิ่น
แม่นเจาะไว้เพิ่น
อืม
ราคาเจาะก็ทุกมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ
หมื่นห้าเป็นบ่อห้านิ้วเนาะครับเนาะ
ไอ้หกนิ้วครับ
หกนิ้ว
หกนิ้ว
โอ้
เจาะใหญ่ไปเลยครับ
หกนิ้วหมื่นห้า
แม่น
ครับ
ถ้าสิเจาะเจาะใหญ่ไปเลย
สำหรับใส่ในสวน
แม่นเฮาเฮาเฮาอยากใส่ปั๊มน้อยปั๊มใหญ่มันก็บ่มีปัญหา
อ๋อ มันก็บ่เลื่อนกันครับห้านิ้วตัวละเนาะ
แม่น แม่น
เลื่อนกันอยู่น้อยเดียวนั่น
เลื่อนกันเนาะเดี๋ยวเฮาเฮาเอาใหญ่ไว้ก่อน
ครับ ครับ
เฮาเอาใหญ่ไว้ก่อน
เป็น
เพราะว่าอันถ้าเฮาสิมาเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนหยังมันง่าย
อืม
มันสิบ่ได้มาเจาะอีกหาเฮาปั๊มใหม่มาเฮาอยากใส่ตัวใหม่
ครับ ครับ
ตัวใหญ่กว่าเก่ามันก็ลงได้บ่มี
คือตำ ตำแอร์บ่ครับเนี่ย
ฮะ
ตำแอร์บ่
แม่นแม่นๆครับ
อืมตำแอร์
ตามรวมตามเองก็เป็นราคาพิเศษอีกคนรู้จักกัน
อ้าว มีแต่ราคาพิเศษ
<laughs> ก็ได้อยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นสาม
ครับ
เออคู่มือ
หมื่นสองหมื่นสาม
แม่น
แสดงว่าชุดนี้เอ้า
อยู่ประมาณสี่หมื่นแปดครับ
รวบรวม คร่าวๆ ทั้งบ่อบ่ครับ
แม่นทึกเจาะทึกหยังอยู่สี่หมื่นแปด
อืมสี่หมื่นแปด
ครับบ่
ครับ
บ่เกี่ยวกับระบบท่อเด้อครับมันมาเดินใหม่
อืมน่าสนใจนะครับพี่น้องนี่
มาเดินที่หลังเอา แม่นเฮาเฮามาเดินเข้าสวนเอาเองบัดนี้เฮาสิมาเดินเข้าไปทางไหนเพราะว่าตอนนี้ก็จะขึ้นแท่ง
ครับ ครับ เอ่อ ระบบแท่งนี่ก็มี
ขึ้นแท่ง แม่น
ครับ
มันสะดวกเฮาสิเฮ็ดน้ำอันนี้ก็ง่าย
อืม น้ำหยดน้ำอิหยังก็ง่าย
แม่นน้ำหยดน้ำหยัง
ยามแดดบ่มีเฮาก็ได้ขึ้นแท่งไว้ยามมีแดด
แม่นได้ขึ้นแท่ง
อืม เป็นจั่งใดครับมันมันประหยัดค่าไฟลงไปหลายเลยแม่นบ่สำหรับการใช้โซลาร์เซลล์
หลายครับหลายหลายหลาย
ครับ
ประหยัด
อืม
คือว่าหลายเติบครับเฮาบ่ต้องใช้ปั๊มเพราะว่าน้ำในสวนเฮาต้องใช้ประจำเด้ครับใช้ตลอด
ครับ
เพราะว่าน้ำคือปัจจัยหลัก
ลง ครับ
ในการเฮ็ดเกษตรทั้งนั้นถ้าระบบน้ำบ่ดีก็เฮ็ดแนวอื่นไปบ่ได้ครับ
อืม ครับ คือลงทุน
อันดับแรกเราต้อง
ลงทุนทีเดียวนี่คุ้มแม่นบ่สำหรับโซลาร์เซลล์
แม่น แม่นลงทุนเทื่อเดียวครับ
ครับ
แต่ว่าเราต้องอ่านให้มันคุ้มกับไอ้พื้นที่ของเรา
อืม ครับ
ว่าเราสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแหน่
ครับ
เราก็ใช้เอาปะมันสิได้ซื้อเทื่อเดียวว่าง่ายๆ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเออตัวนี้ใช้ก่อนเราสิมาขยายตัวนั้น
ครับ
มันมันได้ซื้อหลายเทื่อมันเปลืองครับ
สมมุติว่า
มันมันถือว่าหนักอยู่
สมมุติว่าไปเสียค่าไฟก็สิตกเดือนละเป็นพันอยู่เดะเนาะครับเนาะ อืมใช้น้ำในสวนนี่นะครับพี่น้อง
คือว่าเหลือจากเฮ็ดสวนนี่ก็เฮ็ดนาได้ไร่สองไร่
ครับ อืม
มันมันก็ได้ส่ำนี้ตามแรงของมัน
ครับ
แต่ว่าถ้าเราอยากได้หลายกว่านี้มันก็เพิ่มราคาไปอีก
ครับ โอ้
แต่ว่าเราถ้าคิดสิอ่านเฮ็ดไร่เฮ็ดนานาแล้งนาดงนาแล้ง ใส่ตัวใหญ่ไปเลยลงทุนเทื่อเดียวห้าหกหมื่น
ครับลงทุนครั้งเดียวห้าหกหมื่นมันจะเพิ่มแผงขึ้นมาอีกบ่
แม่น แปด แม่นประมาณแปดแผง
แปดแผงแล้วก็เพิ่มแผงใดเฮาขึ้นมาอีก
แม่น แม่นเพิ่มแรงจากที่สองแรง
อืม ของอันนี้ประมาณจักแรงครับนี่เฮาใส่อยู่เนี่ย
แค่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
โอ้
น้อยๆเลย
ครับ
คือว่า ฐานเหล็ก สี่แผงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
ครับ
หนึ่งแรง
หนึ่งแรง ครับ
พอดีในสวนแต่ก็ หน้าไร่สองไร่
อืมสวนสองไร่
ครับ
เฮ็ดนาอีกสองไร่
ครับ
ถือว่าพอดีพอเหมาะ ครับ
พอดีแหละ
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดหลายกว่าหั้นก็บ่ได้ บ่เพียงพอ
ครับ
คือว่า หน้าแล้งมามันมันมันแล้งดีมันบ่
ครับ
ใช่
มันเพื่อพี่น้องเขาอยากได้ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษามา
ครับมาปรึกษาได้ครับเพราะว่า
ครับอืม
เฮ็ด หยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่
ครับ
อนาคตสิมีขยายต่อบ่
ครับ
ถ้าขยายต่อบ่ เอออยากเฮ็ดนาหลายๆจังซี้
ครับ
อยากให้เฮ็ดสวนเพิ่มขึ้นอีก เราก็ใช้ปั๊มใหญ่เลยแทงน้ำเราอาจสิใช้สองแท่งจังซี้
ครับอืม
ให้ลงทุนเทื่อเดียวว่าง่ายๆ
ลงทุนครั้งเดียว
แม่นเทื่อเดียวให้มัน
ให้อย่าให้พะวงว่าอยากได้ตัวตัวนั้นตัวนี้เพิ่มอีก
พอบ่พอ แม่นแม่น
อ๋อ
เพราะว่ามันสิเป็นการเสียเงินหลายต่อ
ครับ
เบิดหลายเบิดหลายไปเรื่อย
อืม
คือเราเรายอมเสียเทื่อเดียว
ครับ คลิป
เฮ็ดได้ทุกอย่างเด้
คลิปนี้ก็มาเจาะเรื่องระบบน้ำที่ใช้ในสวน ให้พี่น้องเนาะครับเนาะ
เพราะว่าน้ำนี่สำคัญ อันดับแรกต้องมีครับ
ครับก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมเบาเชษครับไอ้บ่วันเนาะครับเนาะ ก็ขอลานะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ